รักแรกมอต้นของแอมที่สำนึกผิดแทบไม่ทัน แอม เมื่อไหร่มึงจะลูกรถรับส่งเข้ามาแล้วน่ะ ต้องให้เรียกทุกวัน รู้แล้วแม่จะพูดอะไรนักหน้าเนี่ย นี่คือแอมนักเรียนมสามที่สุดแสนจะขี้เกียจลูกสาวคนเดียวของเอียดต่อให้อยู่แค่มต้นแต่แอมก็ดูจะโตเกินวัยหน้าต้องขาวปากต้องแดงไปเรียนทุกวันจนได้ฉายานางแอมปากแดงมึงจะไปเรียนหรือมึงจะไปเที่ยวตังให้ไปเรียนนี่กูว่าเอาไปซื้อรุดหมดแอมไม่สนใจฟังที่แม่พูดเดินสะบัดขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนแอมไปเรียนทุกวันก็จริงแต่เรียนจริงแค่ครึ่งวันอีกครึ่งวันก็พากันโดดเรียนไปคลุกอยู่กับบ้านแฟนแอมเพิ่งมีแฟนคนแรกชื่อเจ้าเก่งเป็นเพื่อนเรียนชั้นเดียวกันพอถึงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เคยคิดจะอยู่ช่วยงานพ่อแม่แม้ขอร้อยนึงจะไปตลาดนัดกับเพื่อนมึงจะไปซื้ออะไรผ้ากระแช่ไว้จนเหม็นเปรี้ยวแล้วพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดมึงยังไม่ได้ซักเลยแอมตอบแบบชักสีหน้าเออเดี๋ยวกลับมาซักเอามาร้อยนึงแม่ก็จำยอมควักให้แบบเอือมระอานางแอมขับมอเตอร์ไซค์หน้าบานไปหาเจ้าเก่งซึ่งพ่อแม่ของเก่งก็รับรู้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะคิดว่าผู้หญิงมันมาหาลูกชายของเขาเองส่วนแม่เอียดก็ต้องนั่งซักชุดนักเรียนให้ลูกสาวตัวดีในขณะที่กำลังตากผ้าป้าหนอมคนคุ้นกันก็เข้ามาบอกข่าวสารบางอย่างด้วยความใส่ใจนี่แม่เอียดอย่าว่าฉันใส่ใจเลยนะเขาพูดกันไปแปดบ้านสิบบ้านแล้วเรื่องนางแอมน่ะเขาว่ามันโดดเรียนไปคุกอยู่กับไอ้เก๋งบ้านใต้ทุกวันเลยตะกี้ลูกสาวฉันกลับมาจากตลาดนัดก็เห็นมันซ้อนมอไซค์ไปด้วยกันอยู่เลยแม่เอียดได้ยินคนอื่นพูดถึงวีรกรรมของลูกสาวก็ลมแทบจับไม่คิดเลยว่ามันจะเคี้ยวได้ขนาดนี้วันนั้นนางแอมกลับมาจนมืดค่ำเดินเข้าบ้านก็เจอพ่อกับแม่นั่งรอหน้านิ้วคิ้วขมวดแม่ถามว่าโดดเรียนไปอยู่กับผู้ชายจริงไหมนางแอมก็เถียงปฏิเสธคอเป็นเอ็นเสียงแวดแวดแล้วก็เดินตึงตึงเข้าห้องไปผ่านไปหนึ่งอาทิตย์มีหนังสือแจ้งมาจากโรงเรียนเชิญผู้ปกครองไปพบครูเล่าพฤติกรรมของแอมให้แม่ฟังแม่หน้าถอดสีแทบไม่กล้าสู้หน้าครูคุณแม่คะนอกจากแอมจะโดดเรียนบ่อยการเรียนแย่แล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องนึงค่ะเพื่อนนักเรียนเขาบอกว่าแอมกับเก๋งเนี่ยกำลังคบหากันและอาจจะทำเรื่องไม่เหมาะสมฝากคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะแม่รับปากครูแต่จะให้ดูแลยังไงล่ะบอกสอนอะไรแอมก็เถียงทุกคำจนในที่สุดวันที่พ่อแม่ใจสลายก็มาถึงแม่สังเกตนางแอมมันมีพฤติกรรมแปลกๆเค้นจนนางแอมยอมรับว่ามีน้องแอมหมดอนาคตทางการเรียนพ่อแม่แอมก็เลยไปคุยกับพ่อแม่ฝ่ายชายไอ้เก๋งลูกชายแกน่ะมันพิษผีกับลูกสาวฉันแกก็ต้องรับผิดชอบให้มันถูกต้องเนอะฝ่ายแม่เจ้าเก่งก็ว่าก็จะเอายังไงล่ะก็ดูบ้านฉันสินี่หาเช้ากินค่ำจะเอาอะไรไปรับผิดชอบแล้วลูกสาวแกมันก็มาหาลูกฉันเองมาก็บ่อยๆข้าวปลาก็มากินอยู่บ้านฉันนี่แหละก็ถ้ามันรักกันก็ให้มันอยู่ด้วยกันไปเถอะค่าดองอะไรฉันไม่มีหรอกส่วนนางแอมก็มองหน้าแม่ตาปิบๆแม่นูรักเขา แม่ก็เหลืออดเหลือทน แต่ไหนๆมันก็คือลูก สุดท้ายแม่นางแอมรับจบ หอบลูกเขยกลับมาเลี้ยงดูอยู่บ้านด้วย ทีนี้ก็หนักยิ่งกว่าเดิม ทั้งลูกสาวลูกเขยขี้เกียจพอกัน ตื่นมาปุ๊บก็มีหน้าที่แค่กินข้าว แล้วก็นอนเล่นไม่ก็ขับมอไซค์ออกไปเที่ยว ไม่เคยจะช่วยหยิบจับอะไร พ่อก็คิดว่าจะให้มันหัดทำมาหากินกันบ้าง พอดีมีคนจ้างพ่อไปซ่อมประตูบ้าน พ่อก็เลยพาแอมกับเก่งเนี่ยไปช่วยงาน แค่ให้ช่วยหยิบเหล็กมันยังเกี่ยงกันไปมา มึงก็ไปยิบสิเก่ง มึงก็ไปยิบสิแอมเหยาะแยะจนมองหาอนาคตแทบไม่เห็น จนวันที่เจ้าตัวเล็กออกมา แอมกับเก่งเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ก็ตกหนักที่แม่เอียดต้องเลี้ยงทั้งลูกทั้งหลาน เวลาผ่านไปนางแอมกับเจ้าเก่งก็ดันมาเลิกกัน เพราะว่านางแอมมันเคียวไม่เลิก ดันไปคุยกับไอ้หนุ่มบ้านใต้อีกคน ทีนี้พอเลิกกันนางแอมก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไปคลุกอยู่กับไอ้หนุ่มบ้านใต้คนใหม่ บ้านช่องก็ไม่ค่อยกลับ แม่เอียดตอนนี้เหนื่อยเกินกว่าจะพูดสอนอะไรอีกแล้ว เพราะรู้แล้วว่าไม่มีอะไรขุดสันดอนของนางลูกคนนี้ได้อีกแล้ว วันหนึ่งแม่เอียดออกไปช่วยผัวดำนา ส่วนนางแอมหน้าเศร้ากลับมาบ้านไม่เจอใครก็ยิ่งว้าเหว่ไปใหญ่ เพราะว่าไอ้หนุ่มบ้านใต้คนใหม่บอกเลิกเธอ ทีนี้พอพ่อแม่กลับมาถึงบ้านนางแอมโผล่เข้าไปหาแม่ แม่นู่ไม่มีใครแล้ว ส่วนแม่เอียดไม่มีคำปลอบใจ มีแค่คำพูดสั้นๆ แอมมึงนะแค่ไม่มีผัว แต่ลูกมึงน่ะมันแทบจะไม่มีแม่แล้ว หลังจากที่เคยใช้ชีวิตแบบไม่รับผิดชอบ วันนี้แอมรู้ซึ้งถึงคำว่าลำบาก เมื่อถูกคนรอบตัวเมินเฉย ไม่มีใครอยากคบอยากคุย สุดท้ายแอมเลยต้องไปทำงานในโรงงานต่างจังหวัด ทุกบาทที่ได้ส่งกลับบ้านให้แม่เลี้ยงเจ้าตัวเล็ก เวลาผ่านไปสามปี ปิดตำนานนางแอมปากแดง มีแฟนกี่คนก็จบที่เลิกลา เลยขอพักใจไม่มีแฟน มีเพียงความเงียบและความรู้สึกผิดในใจ แอมได้แต่นั่งพิมพ์แชทข้อความส่งหาแม่เอียด แม้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ นูจะเลือกเรียนให้จบ จะฟังที่แม่เตือนแม่สอน นูไม่อยากให้ลูกนูโตมาเห็นแม่มันเป็นแบบนี้เลย นูขอโทษนะแม่ วันนี้แอมสำนึกแล้ว วัยรุ่นมีสิทธิ์เลือกทางเดิน แต่ไม่อาจเลือกผลลัพธ์ได้ คนที่รักเราจริงที่สุดคือพ่อแม่ อย่าทำร้ายหัวใจพวกเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของเราเอง